คืนสาป
สวนอาหาร สยองขวัญ พื้นที่ราบ ที่มีขนาดใหญ่ตอนกลางของประเทศไทย ซึ่งครอบคลุมที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีทิวเขากั้นทางทิศตะวันตก เป็นจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่ผมและเพื่อนๆ ได้เดินไปเที่ยว และแวะกราบนมัสการ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนโบราณสถาน ที่สำคัญของจังหวัด สวัสดีครับ ผมชื่อนิรุต ผมพักอยู่กับครอบครัว ที่อำเภอแห่งหนึ่ง ของจังหวัดอยุธยา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้นัดเพื่อนๆ ที่เรียนอยู่ที่ม.เดียวกัน ไปเที่ยวที่จังหวัดสิงห์บุรี หลังจากที่พวกเราได้สอบเสร็จ ในกลุ่มของผม มีเพื่อนสนิทอยู่4 คน คือ ปู มิ่ง ขวัญ และนิด เช้าวันนั้น ผมและเพื่อนๆ ได้เดินทางออกจากจังหวัดอยุธยา โดยรถยนต์ส่วนตัว รถคันนี้ เป็นของคุณอา ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้าน ผมได้ขับรถพาเพื่อนๆ ไปเยี่ยมชมตามสถานที่ต่างๆในจังหวัด จากนั้น ผมก็ขับรถออกมานอกเมือง เพื่อที่จะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นสถานที่สำคัญ และเป็นโบราณสถาน บ่ายในวันนั้น ผมกับเพื่อนๆได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในบริเวณสถานที่แห่งหนึ่ง ด้วยความเคารพและเลื่อมใส ซึ่งพวกเราทุกๆคนที่มอ ให้ความเคารพ กับสถานที่แห่งนี้มาก จนกระทั่งเกือบจะ6 โมงเย็น ผมกับปู และมิ่ง ต่างมีความเห็นว่า ควรจะแวะหาอะไรกินกัน ก่อนที่จะกลับเข้าบ้าน จนผม ได้ขับรถออกมา และเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะหาร้านอาหาร ผมได้เห็นสวนอาหาร ตั้งอยู่ริมทาง จึงตัดสินใจ แวะกินอาหารเย็นกันที่นี่ บรรยากาศของร้านนี้ ดูแปลกๆไม่ค่อยมีคน มีพนักงานเสิร์ฟ และพ่อครัว รวม3 คน ผม มองดูไปรอบๆรู้สึกว่า จะมีเพียงโต๊ะของผมเพียงโต๊ะเดียว ขณะที่ผม กับเพื่อนๆกำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ ผมรู้สึกปวดท้องเบา เลยลุกเดินออกจากโต๊ะ เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ จนผม เดินมาใกล้จะถึงห้องน้ำ ผมได้เห็น เหมือนเป็นเมรุเผาศพ มีศาลาติดอยู่ข้างๆ เข้าใจว่า คงเป็นศาลาเวลามีงานสวดศพ ไม่น่าเชื่อว่า สวนอาหารที่นี่ จะมีซอยเล็กๆอยู่ทางด้านหลัง ติดกับศาลาและเมรุเผาศพ ผมรีบเดินไปเข้าห้องน้ำ ในขณะที่ผม อยู่ในห้องน้ำ ก็มีคนมาเคาะที่ประตู ทำให้ผมตกใจ หรือว่า จะเป็นเพื่อนของผม มาเคาะเรียก จนผม ได้ทำธุระส่วนตัวเสร็จ ผม ได้เดินเลี้ยวซ้ายไปทางมุมห้องน้ำ ผมเหลือบไปเห็นเงา คล้ายร่างผู้ชายสองคน กำลังยืนคุยกันอยู่ และแถวนั้น ไม่มีแสงไฟฟ้า ทำให้มืดสนิท ไปทั่วทั้งซอย จู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นมา ตรงศาลาใกล้เมรุเผาศพ สักพัก เสียงของพวกมัน ก็ได้เงียบลง จนผม ได้ยินเสียงเขาทั้งสองคน พูดออกมาว่า เมื่อไหร่ เอ็ง จะพาข้าไปจากที่นี่ พวกเรา ต้องรออยู่เฝ้ากันก่อน พอผมได้ยินอย่างนั้น รู้สึกเริ่มกลัวขึ้นมา เขาทั้งสองคน เป็นใครกันแน่ จนกระทั่ง ผมได้เห็นเงาทั้งสองคน กำลังเดินเข้ามาหาผม จนพวกเขา ได้เดินเข้ามาใกล้ ผมต้องตกใจ เพราะเขาทั้งสองคน ใบหน้า เริ่มขึ้นอืด ที่ริมฝีปาก มีรอยเขียวช้ำ มีน้ำเหลือง ไหลซึมออกมา ที่คาง จนมาถึงลำคอ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เวลานั้น ผมแทบจะก้าวขาไม่ออก จนเขาทั้งสอง ได้พูดออกมาว่า พวกเอ็ง มาเที่ยวกันเหรอ เมื่อไรกลับ ข้าสองคน อยู่แถวนี้ ผมตกใจมาก ตัดสินใจวิ่ง จากมุมตรงห้องน้ำ ไปอีกทาง จนมาถึงหน้าร้าน แล้วรีบเดินกลับเข้าไปที่โต๊ะ เพื่อนๆของผม ถามว่า ทำไม ไปเข้าห้องน้ำนาน ผมได้แต่นั่งนิ่ง จากนั้น ผมรีบเช็คบิล และขับรถพาเพื่อนๆ กลับบ้านทันที ก่อนแวะเข้าไป ควรดูให้ดีเสียก่อน และนี่ ก็คือ สวนอาหาร สยองขวัญ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป